ก็เมื่อคืนประมาณเกือบเกือบทุ่มครับผมก็นั่งทำงานอยู่กับเพื่อนเลขาวัดนะครับอยู่ในห้อง แล้วก็เราได้ยินเสียง ดังมากครับแล้วก็ได้ยินเสียงคนโวยวายนะครับแล้วก็วิ่งออกมาดูแล้วก็ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราเห็นเรือ ลำใหญ่มากมันมืดหมดเลยนะครับ เขาก็ชนเข้ากับทางมุมศาลาทางด้านขวาตลอดหน้าเข้าหาศาลายายนะครับแล้วก็ ผมก็ออกมายืนดูนะครับกับเพื่อนแล้วก็ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับปรากฏว่าเราก็ค่อยๆเห็นศาลาเอนนะครับ แล้วผมก็เฮ้ยเรือชนศาลาเรือชนศาลาเรือชนศาลาอะไรครับแล้วก็เอเพื่อนผมเนี่ยก็ตะโกนบอกผมว่าเฮ้ยไปบอกพ่อเจ้าวัดไปบอกพ่อเจ้าวัดซึ่งตอนนั้นพ่อเจ้าวัดก็เดินออกมาดูแล้วเหมือนกันครับก็โวยวายร้องกันเสียงหลงครับแล้วก็ วิ่งพอวิ่งออกมาก็ค่อยๆเห็นศาลาเทตัวลงไปทางด้านมุมซ้ายทางทางฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเห็นยายล้มลงมานะครับแล้วก็หัวปักลงกับพื้นนะครับแต่ว่าในจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่ผมกับพ่อเจ้าวัดก็ก็วิ่งถอยก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะกระเด็นไกลขนาดไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็บอกพ่อว่าอันตรายพ่อหลบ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 ก่อนเลยครับพอ ตึ้มปุ๊บทุกอย่างในวัดก็อยู่ในความมืดหมดเลยครับเพราะว่าไฟดับนะครับแล้วก็พวกเราก็วิ่งวิ่งมาดูก็ฝุ่นเต็มไปหมดครับแล้วก็เรือเขาก็ถอยออกไป จริงๆแล้วเขาก็พุ่งมาไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นแรงเฉื่อยแล้วก็ค่อยๆเข้ามาสัมผัสกับช่วงด้านบนของศาลาทำให้ศาลายายก็ค่อยๆล้มคืนลงมาครับแล้วหลังจากนั้นก็เราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็พยายามติดต่อเรือเท่าที่ทราบข้างต้นเนี่ยก็ กำลังดูอยู่ว่าทางบริษัทประกันเนี่ย เขาจะเข้ามารับผิดชอบยังไงบ้างเพราะว่าเป็นเรือไม่ใช่เรือของบ้านเราเป็นเรือสัญชาติเวียดนามนะครับดังนั้นก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดก็พยายามติดต่ออยู่นะครับแต่ว่าณขณะนี้เราก็เอายายลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อเช้าก็เวลาประมาณสิบโมงก็มีการสวดภาวนาครับแล้วก็นำยายลงมานะครับขอพี่น้องภาวนาให้กับสัตบุตรวัดนวนาด้วยนะครับขอบคุณครับ